นี่ เออน่ากลัว
ไม่ไม่ต้องมองลงไปข้างล่าง จะมองลงไปทำไม ไม่ร้องไม่ร้อง
สามรอบ
ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ไอ้เสียแน่แน่
วันนี้มาพบกับช่อง ivytiw Channel ค่ะ
นั่นน้อย
วันนี้เราจะพามาไหว้พระนะคะ
มาไหว้พระก่อน
พระศรีเจริญนะคะ
เอ่อ
แล้วก็ซื้อของได้ค่ะ
ประจำอำเภอหัวตะพาน
พ่อคุณแม่ของเฮา
โอเคค่ะ
อยากได้เป็ดตัวใหญ่ๆ
พระก่อนค่ะ
เวลาจังหน่อยเนาะ
ไปไหว้พระเดินเดิน
คณะกรรมการผู้ที่มา
เดินเดินเดิน
อ่าเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะเนาะมันเป็นกีฬาส่วนมากมันเป็นกีฬาหลายเออก็ขอเออ พี่น้องของเฮาผู้มาก่อนก็ทำท่าท่าบ่เป็นหยังเนาะเออรับหน้าที่ก่อนเออเดี๋ยวก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆอยู่ดอกเป็นหยังดอก
เอา
เออคุณพ่อคุณแม่ของเฮาครับที่
มาคน มาไหว้พระคือกันนะ
ที่สามเนาะ
นี่ไอวี่
ครับที่สามหมู่ที่แปดเออเพิ่นกับออกมาแล้วก็มีส่วนหลายเนาะที่ของเจ้าของ
ไปขึ้นไปข้างบน ไปไปไหว้พระข้างบนนะคะ นี่
เออลูกหลานเอออยู่ดีไม่แห้งลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง เออ เอามาเมื่อนี้บอกทำบุญรับกัน
นั่นน่ะ ซูมเลขอะไร นั่นน่ะ ทำไมเหรอคิวไปยืนตรงนี้ไป ไปไหว้พระ คนแบบเยอะมากเลย ไอวี่หัวเปียกแล้วไอวี่
เออไปมาบอกว่าเดี๋ยวมาบอกว่าการหาการเอาน้ำมาแน่เออ
ไอวี่เด้
เพราะว่าที่ อีสานมีเขาน้ำรวมเออใน
หลังจากที่พวกเราไปไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ไปเดินรอบบริเวณในงานนะคะ ว่ามีของอะไรบ้าง พี่ทิวก็ไปเห็นปลาก็อยากได้ปลา แม่ก็บอกว่ามีแล้วไม่เอาหรอกลูก เออโอเคเพิ่นก็ฟังความอยู่ค่ะ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ก็ไปเห็นสาวน้อยตกน้ำเพิ่นก็ตื่นเต้นนะคะ เพิ่นก็ไปบอกพ่อเพิ่น อันเฮาก็ได้แนมมึงอยู่ไกลๆนั่นล่ะค่ะบ่กล้าเข้าไปใกล้รู้ตนเพิ่นยามเพิ่นตกน้ำนะคะ ก็ไปคุยกันกับไอวี่ว่าสิ อั่นเฮาสิเล่นหยังกันเพิ่นว่าพี่กับน้องเพิ่นคุยกัน เพิ่นก็ตกลงกันบ่ได้นะคะ ว่าจะเล่นอิหยัง พี่ทิวก็เลยอั่นพี่ทิวนั่นอยากเล่นบ้านบอลไอวี่นั่นอยากทาสี ก็เลยตกลงกันยังบ่ได้ได้ก็เลยเอ้าเดี๋ยวเฮาย่างออกไปมึงข้างทางพุ่นก่อนเผื่อมันมีอิหยังเล่นว่าซั่น ก็ย่างออกไปหันหน้าไปเลยพ่อกับลูก อัน ก็ไปเจอของเล่นแบบหลายนะคะ ของกินก็หลายค่ะ เป็นงานใหญ่ระดับหนึ่งในอำเภอเนาะค่ะเนาะ ก็มีแบบ เอ่อ ปาลูกโป่ง ยิงปืนของเล่นแบบเยอะมากเลยค่ะ เด็กก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มางานแบบนี้นานแล้ว พี่ทิวก็อยากได้ตุ๊กตา อยากให้พ่อยิงปืนให้ พ่อก็บอกว่าเอ้ย ไม่เอาหรอกลูก ตุ๊กตาอยู่บ้านเยอะแล้วไม่ต้องยิงหรอก พี่ทิวก็เออน่าจะบ่ค่อยพอใจปานใด ก็เลย แม่ก็เลยคุยนำว่าเออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ งานหน้าเนาะ เพราะว่า เอ่อ ตุ๊กตาที่บ้านมีเยอะแล้ว แม่ขี้เกียจเก็บ มันไม่มีที่เก็บแล้วลูก ของเล่นก็ไม่เอานะ คือเราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วนะคะ พี่ทิวก็เออโอเคยอมอยู่ เพิ่นก็ย่างไปเรื่อยๆ พอเพิ่นนั่นชวนไปเมืองไฟอยู่ทางพุ่น เพราะว่าไฟน่ะ เยอะมาก สวยมาก เอ่อ เป็นไฟอันชิงช้าสวรรค์เนาะค่ะเนาะ ก็พี่อันพี่ทิวกับน้องก็เดินไปกับพ่อพาไปเนาะค่ะเนาะ พี่ทิวก็ไปเห็นปลาอีกก็อยากได้อีกของเล่นก็แนมอยู่ค่ะ แต่บ่ได้กล้าบอกแม่ว่าอยากได้หยัง เพราะว่า ก่อนที่จะเข้างานก็คุยตกลงกันแล้วว่าจะไม่เอาของเล่นนะคะ เด็กๆทุกคนบ้านไหนมีของเล่นเยอะแล้วก็พอแล้วนะลูก เอ่อ เล่นเล่นที่มีอยู่ก็พอ เพราะว่าช่วงนี้ต้องประหยัดเงินซอยพ่อแม่นะคะ อีกจักหน่อยก็จะเป็นช่วงเทศกาลเสียค่าเทอมอีกนะคะ
โอ้โหตั้งแต่ทาง
อันนี้ ก็ของเล่นก็ตั้งตั้งแต่ทางเขาเลยค่ะ พี่ทิวก็แนมซื่อๆแต่ว่าก็บ่บอกหยังว่าอยากได้หยังนะคะ เอ่อ ก็เดินเข้าไป ก็ ไอวี่ก็ ยังเลือกไม่ได้นะคะว่าจะเล่นอะไร พี่ทิวก็แนมซื่อๆค่ะ ยังบ่บอกคือกันว่าอยากเล่นหยัง พ่อก็เลยว่าเออ ไปเข้าไปเบิ่งข้างในเฮาว่าซั้น ก็พากันย่างเข้าไป บัดนี้ ก็เอ่อ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนกำลังพิจารณาอยู่เนาะค่ะว่าสิเล่นอิหยัง ไอวี่ก็ตัดสินใจยังบ่ทันได้ พี่ทิวก็ตัดสินใจยังบ่ทันได้แม่เลยว่าป่ะเราเข้าไปเดินเบิ่งข้างใน ก็พากันย่างเข้าไปบัดนี้ อั่น ก็ไปเจออั่นน้องก้าวนะคะ น้องก้าวเพิ่นกำลังเล่นชิงช้าสวรรค์ เลยว่าป่ะป่ะเราย่างเข้าไปข้างในพู้น แม่เยาก็อยู่ทางพู้น ยายรวยก็อยู่ทางนู้น ก็พากัน ก็เดินเข้าไปบัดนี้ ก็ยังบ่ทันได้เล่นนะคะว่าจะเล่นอิหยัง เราไปเจอน้องก้าวก่อนค่ะ
น้องก้าวน้องก้าวนะคะ ดูน้องก้าวน้องก้าวบ๊ายบายน้องก้าวหน่อย บ๊ายบายก้าวก้าว
แม่พาดูขึ้นหน่อย
กันวะ ก้าวบ่หยานเลยวะ ก้าวบ่หยานเลย
ขาขึ้นหน่อย
เออเดี๋ยวพาขึ้นเดี๋ยวพาขึ้น ทิว พี่ทิวขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะทุกคน
กลัวมันหักอ่ะ
มันไม่หักหรอก
มันจะหัก
อุ้ยดูสิ คุณไอวี่ไอวี่บ๊ายบายไอวี่หน่อย
วิ วิ เออน่ากลัว
ไม่ไม่ต้องมองลงไปข้างล่าง จะมองลงไปทำไม ไม่รอไม่รอ
สามรอบ
สามรอบไอวี่บ๊ายบาย
สามรอบแม่สามรอบ
สามรอบ เออ เดี๋ยวบาเสียวอยู่บักสูงนะ เฮ้ย ก้าวไปแล้วก้าวไปแล้ว ขี่ครั้งแรกใช่ไหมพี่ทิวพี่ทิวขี่ชิงช้าครั้งแรกใช่ไหมครับ
ตั้งแต่
ตอนเป็นเด็ก
งานกาชาดงานกาชาดใช่ไหมขอแม่ขี่ขอแม่พาขี่แม่ไม่พาขี่
เออ แม่กลัวเนาะ
อันนี้คือพาขี่มันเล็กเหรอ
มันเล็กใช่อันนี้มันเล็ก
อันนั้นมันใหญ่
แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึก
แบบรู้สึกแบบเหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์
<laughs> มันสูงใช่ไหม
สูงมาก
ก็ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าชิงช้าสวรรค์เหรอ อืม
ชิงช้าสวรรค์ของจริงอ่ะอุ้ยยงค้างอยู่ข้างบน
โดนค้างอยู่ข้างบนนะคะทุกคน ดูไอวี่อยู่ไหนเนี่ยไอวี่อยู่กับพ่อแอดอยู่ข้างล่างนะคะทุกคนดูนั่นไงไอวี่ไม่กล้าขึ้นไอวี่กลัว
นั่น มีบัตรสามัญแต่ไม่อยากขึ้น
อืมซื้อบัตรมาแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาบัตรไปเล่นของอย่างอื่นก็ได้ ดูค่ะทุกคนอันนี้วิววิววิวข้างบน
นั่นน่ะเขาบังคับเขาบังคับอยู่ข้างล่าง
เออมีคนบังคับอยู่ข้างล่างค่ะ แต่แม่ก็เสียวอยู่กลัวมันหลุด แม่กลัวมันหลุด ไอวี่กับพ่อรออยู่ข้างล่างนะคะนู่นไง
แม่เขาใช้น็อต ใช้น็อตอยู่
เออน็อตอยู่แต่มันก็มันก็กลัว
พี่ทิวก็เริ่มหายกลัวแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าก็หลายรอบแล้วนี่เราก็นั่งไปเรื่อยๆจนว่าเวลาหมดเนาะค่ะ เราก็ เอ่อ ลงก็เลยถามแม่ อ่า แม่ก็เลยถามว่าทิวจะเล่นอีกไหมแบบนี้ พี่ทิวบอกว่าเออเล่น เพิ่นว่าสิชวนน้องนำเพิ่นน่ะ น้องก็บ่กล้าค่ะ พู้นอยากขึ้นอยู่ทีแรก แต่พอซื้อตั๋วมาแล้วก็บ่ขึ้น เพิ่นก็เลยเลือกที่จะมาระบายสีนะคะ ก็ทุกงานแหละค่ะ อ่า จะบ่พลาด ไอวี่กับพี่ทิวก็จะระบายสี อ่า เป็นการฝึกสมาธิเนาะค่ะเนาะ เป็นเสริมสร้างจินตนาการเด็กน้อยเนาะ เอ่อ แม่ก็บ่ได้ห้ามบ่ได้อิหยังค่ะ พี่ทิวก็บ่เล่นอิหยังอีกเลย หลังจากระบายสีเสร็จแล้วพวกเราก็ไปหาซื้อของกินบริเวณรอบงานนะคะ เอาไปกินอยู่ที่บ้านค่ะทุกคน งานนี้พี่ทิวกับไอวี่ไม่ได้ของเล่นสักคนเลยค่ะ บ๊ายบาย